ใบแรกกับ Key Spirit ของดันอย่าง มังกรสุริยันซิกอพอลโลดราก้อนเป็น Key Spirit ใบแรกที่โผล่มาตั้งแต่ช่วงต้นๆของภาคเลย ต่อไปกับเทวราชันมังกรสุริยัน Rising Apollo Dragon ตั้งแต่ดันได้ซาจิโต Apollo Dragon ไปก็ไม่ค่อยได้ใช้ใบนี้แล้ว แต่ว่ายังไงใบนี้ก็ยังเป็นการ์ดที่ดันเคยใช้นะครับ ในส่วนของสปิริตตัวเล็ก ผมพยายามหาเท่าที่ผมมีแล้วนะครับ ใบแรกกับเบลด้า ถ้าใครมีเบลด้า3ใบใส่ 3 ใบไปได้เลย และตามมาด้วยนักรบมังกร เฮลกิเนียส อิจิโนโกะกับสัตว์เขากันนาวสำหรับตัวอิจิโนโกะเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนตัวเองเป็นหลายสีได้ ส่วนกันนาวเนี่ยเอาไว้หามังกรดวงดาวขึ้นมือ ซึ่งทั้งซิกอพอลโลและ Rising Apollo เป็นมังกรดวงดาวนะครับ ตามมาด้วยพวกแก๊งวิญญาณดวงดาว อีโกบากี้ ดันเดอร์แรบบิท สำหรับ Dander Rabbit เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ใน deck ของดันหรือเปล่า แต่ว่ามันเนี่ยมี skill Call Boost แล้วก็สามารถเพิ่ม call ให้กับสปิริตเผ่าวิญญาณดวงดาวได้ และด้วยความที่ base ของ deck เป็นสีแดงฟ้า ผมเลยเลือกใส่ยูนิคอร์นเจ้านี่เนี่ยมีความสามารถที่จะลง Brave ฟรีและจั่วได้ ตามมาด้วยสัตว์ประหลาดแห่งดวงดาวซีเซอร์เพนตาเอาไว้เล่นในช่วงต้นเกม และที่ขาดไปไม่ได้เลยกับ deck ของดัน Brave นั่นเอง Brave ในคลิปนี้เนื่องจากเป็น deck content ผมเลยเลือกใส่ Brave มาทั้งหมด 6 ใบ 6 สีกันเลยทีเดียว ทางด้านของ magic มาดู magic ประเภทที่ใช้จั่วการ์ดกันก่อน ใบแรกกับ Brave Door เนื่องจาก deck ของเรามี Brave เยอะ เราจึงจำเป็นต้องใส่ใบนี้เพื่อจั่ว และสามารถเปิด top กองหา Brave ขึ้นมือได้อีกด้วย ใบต่อไปกับ Skadi Door ใบนี้เนี่ยใส่มาแค่ 2 ใบ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย deck ของเรายังไม่ใส่พวก X Rare 12 ราศีเข้าไปทำให้มันมีโอกาสที่จะเปิดไม่เจอด้วย Extra Door มีความสามารถที่ใช้จั่วการ์ดได้ และสามารถเปิด top กอง ถ้าเป็นสปิริตสีแดงจะหยิบขึ้นมือได้ Magic Boost เอาไว้ฟื้นพลังให้สปิริตรวมร่าง และ Nexus Collapse เอาไว้ทำลาย Nexus ครับ การ์ดป้องกันที่ใส่มา มี Vacuum Symbol Delta Barrier กับ Silent Lock เชื่อได้เลยว่า deck นี้แม้เวลาจะผ่านมาเป็น 10 ปี แต่ก็ยังคงเป็น list ที่ติดตาตรึงใจใครหลายๆ คน รวมถึงผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าผมจะมาจัด deck list ของบชินดัน ในตอนที่เขานั้นได้ X Rare 12 ราศีมาแล้ว จะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วรอติดตามในคลิปต่อไปได้เลยครับ